ค่ะซึ่งทางจังหวัดอุดรธานีนี่ค่ะเพิ่นก็มีแรงงานไปเฮ็ดงานต่างประเทศหลายที่สุดของประเทศไทย
แม่นค่ะ
โดยที่ไปเฮ็ดประเทศที่ประเทศเกาหลีนี่ค่ะหลายเป็นอันดับ 3 ของประเทศเลยค่ะ ถึงแม้ว่าผีน้อยนี่สิกังวลเรื่องโควิด-19 ขอกลับประเทศไทย แต่แรงงานจากอุดรธานีก็บ่กังวลค่ะ และพร้อมที่สิเดินทางไปทำงานที่เกาหลีใต้ค่ะ เดี๋ยวเราไปติดตามจากรายงานพิเศษค่ะ
จังหวัดอุดรธานีเป็นพื้นที่ที่ประชากรวัยแรงงานเดินทางไปทำงานในต่างประเทศมากที่สุดในประเทศไทย โดยมีแรงงานในระบบที่ถูกต้องตามกฎหมายไปทำงานต่างประเทศ 25,870 คน แรงงานเหล่านี้ส่งเงินกลับสู่จังหวัดอุดรธานีถึงปีละกว่า 30,000 ล้านบาท หรือเฉลี่ยเดือนละ 1,000 ล้านบาท และประเทศเกาหลีใต้คือเป้าหมายการเดินทางไปทำงานเป็นอันดับ 3 แต่หลังจากรัฐบาลเกาหลีใต้เปิดโอกาสให้แรงงานไทยที่ลักลอบทำงานในเกาหลีใต้หรือที่เรียกว่าผีน้อยรายงานตัวเพื่อกลับประเทศไทยโดยไม่ถือว่าเป็นความผิดระหว่างวันที่ 11 ธันวาคม 2562 ถึง 30 มิถุนายน 2563 ประกอบกับเกิดการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 ทำให้มีผีน้อยรายงานตัวขอกลับบ้านเพิ่มขึ้น หลายฝ่ายมองว่าสาเหตุที่ทำให้มีผีน้อยอาจเป็นเพราะเกาหลีใต้ตั้งมาตรฐานไว้สูงทั้งเรื่องการทดสอบภาษาทักษะการทำงานอายุของคนหางานจะต้องไม่เกิน 39 ปีและกว่าจะเสร็จสิ้นการทดสอบต้องใช้เวลายาวนาน
เขาไม่สามารถที่จะสอบในระบบที่ทาง รัฐบาลเกาหลีกำหนดเพราะว่าเขากำหนดว่าต้องสอบผ่านภาษาแล้วก็ทักษะการทำงาน และทีนี้กระบวนการสอบก็ค่อนข้างจะยาวนานนะครับ แล้วก็ใช้เวลาค่อนข้างครึ่งปีถึงเป็นปีไป
ในขณะที่ผีน้อยจำนวนมากต้องการเดินทางกลับบ้านแต่ยังมีแรงงานอีกจำนวนมากในจังหวัดอุดรธานีที่ต้องการเดินทางไปทำงานที่ประเทศเกาหลีใต้โดยจะเห็นได้จากจำนวนผู้เข้ารับการฝึกเตรียมความพร้อมหรือที่เรียกว่าเตรียมบินที่โรงเรียนพัฒนาอาชีพอุดรธานีมีจำนวนคนหางานเข้ารับการฝึกเตรียมความพร้อมทักษะภาษาและทักษะอาชีพจากสถาบันแห่งนี้อย่างต่อเนื่องและบอกว่าไม่กังวลต่อการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19
ก็ไม่นะคะ เพราะว่าคือไม่ใช่ว่ามันจะติดกันได้ง่ายๆ เราก็มีวิธีป้องกันของเรา ทุกครั้งที่เราออกไปข้างนอกเราก็แค่พกเจลล้างมือหรือแอลกอฮอล์ทุกครั้งในการสัมผัสในการ ออกไปใช้ชีวิตเราก็แค่ใส่แมสป้องกันแค่นั้นไม่ต้องใช้ช้อนร่วมกับคนอื่น
ดูแลร่างกายให้มีสุขภาพแข็งแรงรักษาความสะอาดให้ดีครับแล้วก็ใส่หน้ากากปิดจมูกเพื่อป้องกันเชื้อโรคที่จะเข้าสู่ร่างกายของเราครับ
การไปทำงานเข้าสู่ระบบของรัฐบาลนะคะ จะมีข้อดีอยู่ตรงที่หนึ่งในเรื่องของระบบค่าจ้างนะคะ ค่าจ้างเราจะได้เงินเดือนตามมาตรฐานขั้นต่ำแรงงานของแต่ละประเทศอยู่แล้วนะคะ อย่างเกาหลีปีนี้ก็จะอยู่ที่1,900,000 วอนนะคะ ก็ตก50,000 นิดๆไม่รวม OT
แรงงานชาวอุดรธานีเหล่านี้บอกด้วยว่าการไปทำงานที่เกาหลีใต้อย่างถูกต้องตามกฎหมายแม้จะมีการทดสอบและขั้นตอนที่ยากแต่การเป็นแรงงานถูกกฎหมายก็จะทำให้ไปทำงานได้อย่างสบายใจไม่ต้องหลบหนีและได้รับการดูแลจากภาครัฐผ่านกองทุนคุ้มครองคนหางานหากเกิดเหตุการณ์ต่างๆขึ้น ทีมข่าว NBT KhonKaen รายงาน
ค่ะหลายๆหน่วยงานหลายๆจังหวัดกับเบิ่งแยงพี่น้องประชาชนในพื้นที่
ค่ะ